พระเยซูทรงเตือนประตูพระเมตตากำลังจะปิดลงแล้ว ลูกทั้งหลายของเราจงรีบเร่งเถิด 15 มกราคม 2559 พระวจนะจากพระเยซูผ่านซิสเตอร์แคลให้เสียงโดยพรพิมล ขอพระพรจากพระเยซูผู้ทรงรักของเราและบริวารของพระองค์จงสถิตอยู่กับพวกท่าน ผู้รักพระองค์ทั้งหลายตลอดช่วงที่ผ่านมา ฉันถูกสิ่งรบกวนถาโถมเข้ามาอย่างต่อเนื่อง และฉันก็ถามไม่รู้ตัวเลยว่าสิ่งเหล่านั้นคือการเบี่ยงเบนความสนใจ จนกระทั่งสามีของฉันเตือนฉัน ขอบคุณพระเจ้าสำหรับสามีของฉันที่ได้รับการเจิมให้มองเห็นแผนการของศัตรูได้อย่างชัดเจน พี่น้องผู้รักพระเจ้าเวลาเหลืออยู่น้อยมากแล้วจริงๆ เรากำลังยืนอยู่ตรงขอบของยุคความทุกข์ยากใหญ่หลวง ฉันเห็นประตูพระเมตตาอันใหญ่ยิ่งมันกำลังค่อยๆปิดลง และสิ่งที่อยู่ภายนอก นั้นคือ ความทุกข์ทรมานเกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้ พระเจ้าทรงต้องการคำอธิษฐานของคุณตอนนี้มากกว่าที่เคย พระองค์ต้องการการอดอาหารถวายตอนนี้ พระองค์ต้องการการกลับใจของเราสำหรับโลกใบนี้ในตอนนี้ ฉันไม่รู้ว่าจะพูดย้ำได้อีกกี่วิธี แต่ไม่มีเวลาอีกแล้ว เมื่อฉันเข้าสู่การอธิษฐานพระเจ้าทรงโอบฉันแนบพระทัย และฉันก็ร้องไห้ออกมาอย่างสุดกลั้น โดยที่ไม่รู้แน่ชัดว่าทำไม แต่ดูเหมือนว่าจิตวิญญาณของฉันได้รับการเปิดเผยถึงสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น และได้รับภาพบางส่วนถึงความร้ายแรงของมัน ฉันยังคงร้องไห้พลางพูดกับพระเยซูว่า ข้าพระองค์เสียใจที่พระองค์ต้องทรงทำสิ่งนี้ ข้าพระองค์เสียใจจริงๆ ขณะที่พระองค์โอบกอดฉันไว้ และฉันก็กำลังร้องไห้ พระองค์ก็เริ่มร้องไห้ด้วย แล้วก็มีทูตสวรรค์หลายองค์มาล้อมรอบและปลอบโยนเรา ใช่แล้ว ความจริงนั้นน่าหวาดหวั่นอย่างยิ่ง มีบางสิ่งที่เราจำเป็นต้องปิดบังจากสายตาของเจ้า เพราะมันน่ากลัวเกินไป ใช่แล้ว เวลาได้สิ้นสุดลงแล้ว ความจริงอันน่าสยดสยองกำลังมาถึง โอ้แคล เราปรารถนาให้เจ้าไม่ต้องผ่านสิ่งนี้กับเรา เราอยากจะช่วยเจ้าออกจากโลกนี้ก่อนที่สิ่งที่เลวร้ายที่สุดจะมาถึง เราอยากให้เจ้าไม่ได้เกิดมาในช่วงเวลานี้ แต่เจ้าก็ได้เกิดมาแล้วและเจ้าถูกสร้างมาเพื่อช่วงเวลาเช่นนี้ จงอยู่ในการอธิษฐานเถิดที่รักของเรา และอย่าให้สิ่งใดพาเจ้าออกนอกทางเลย ฉันขอแทรกตรงนี้สักนิดว่า พระองค์ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องผ่านช่วงเวลาทั้งหมดของความทุกข์ยากใหญ่หลวง แต่พระองค์หมายถึงว่าเราจะได้เห็นการเริ่มต้นของมัน ซึ่งแค่เพียงการเริ่มต้นนั้นก็จะเลวร้ายอย่างยิ่งแล้ว จงทำเพียงงานที่เรามอบหมายให้กับเจ้าเท่านั้น สิ่งอื่นหรือใครอื่นนอกเหนือจากนั้นเราจะเป็นผู้ดูแลเอง ขณะที่ฉันวางศีรษะลงบนพระหทัยของพระองค์ และพระองค์ก็กอดฉันไว้แน่น ฉันเริ่มมองเห็นเลือด แอ่งเลือด และเลือดเต็มไปทั่วทุกหนทุกแห่ง ราวกับว่าร่างกายของผู้คนละลายกลายเป็นแอ่งเลือด แล้วฉันก็เห็นไฟ และร่างที่นอนเกลื่อนอยู่กับพื้น ไหม้ไปเรื่อยๆ ฉันเห็นหญิงชาวเกาหลีคนหนึ่งที่ยังมีชีวิตอยู่ และกำลังถูกไฟคลอก เธอร้องเรียกหาใครบางคน เธอเงยหน้าขึ้นและร้องออกมา เด็กคนหนึ่งอยู่ใกล้ๆเธอ ซึ่งดูชัดเจนว่าเสียชีวิตแล้ว แล้วเธอก็ทรุดตัวลงและเสียชีวิตตามไป ท้องฟ้าเต็มไปด้วยควันหนาทึบ ฉันกำลังมองไปยังเมืองที่ตั้งอยู่ริมอ่าว ซึ่งดูคล้ายเมืองโอ๊กแลนด์ในรัฐแคลิฟอร์เนีย แต่อาจไม่ใช่เมืองนั้นแน่นอน เมืองนี้ดูเหมือนเป็นเมืองท่าเรือสำหรับการขนส่งบางอย่าง ฉันเห็นลูกไฟหรือเศษซากบางอย่างตกลงมาจากท้องฟ้าอย่างต่อเนื่อง ทิ้งร่องรอยควันไว้เบื้องหลัง มันดูเหมือนแสง ของดาวหางที่แตกกระจายหรือคล้ายการระเบิดของภูเขาไฟที่หล่นลงมาจากฟ้า มาจากที่ที่ไม่มีใครคาดคิด เมืองทั้งเมืองดูเงียบสงัด เพราะทุกคนตายหมดแล้ว ทุกคนจริงๆ ฉันร้องออกไปว่า ข้าแต่พระเจ้า ขอพระองค์ทรงเมตตา ขอทรงเมตตาด้วยเถิด แล้วก็มีเสียงอันแผ่วเบาดังขึ้นมาจากด้านหลังไหล่ซ้ายของฉัน ซึ่งเป็นที่ที่ทูตสวรรค์ผู้พิทักษ์ของฉัน มักจะอยู่ประจำและเสียงนั้นกล่าวว่า เวลาของพระเมตตาสิ้นสุดลงแล้วแคล นี่คือการพิพากษาของพระเจ้าต่อโลกที่ชั่วร้ายและเสื่อมทรามนี้ จากนั้นฉันก็กล่าวว่า ข้าแต่พระเจ้า ขอพระองค์ตรัสกับข้าพระองค์เถิด จะมีอะไรให้เรากล่าวอีกนอกเสียจากความพินาศล่มสลายอย่างสิ้นเชิง ที่จะเกิดขึ้นแก่เมืองต่างๆทั่วโลก เมืองเหล่านั้นจะลมคลื่นลงทีละเมือง เริ่มต้นจากฝั่งตะวันออกแล้วจะเคลื่อนผ่านยุโรปเข้าสู่ประเทศของเจ้า เราจะกล่าวอะไรได้อีกนอกจากจะบอกว่า เวลาของพระเมตตาได้สิ้นสุดลงแล้วจงอธิษฐานเพื่อขอพระเมตตาบนหน้าปัดแห่งเวลาอันเป็นนิรันดร์ของเรา เหลือเวลาเพียงไม่กี่วินาทีจงอธิษฐานให้มากเถิด เพื่อให้ได้รับพระเมตตาก่อนที่ประตูจะถูกผนึกปิดลงอย่างสิ้นเชิง แต่พระเจ้าพระเมตตาของพระองค์ไม่มีที่สิ้นสุดมิใช่หรือ ใช่แล้ว นั่นเป็นความจริง พระเมตตาของเรานั้นไม่มีวันล้มเหลว ไม่มีวันเลย แต่บัดนี้ฤดูกาลแห่งการเก็บเกี่ยวได้มาถึงแล้ว เคียวก็ถูกลับจนคม และเราจะทำให้บาปสิ้นสุดลง ใช่แล้ว เราจะทำให้บาปสิ้นสุดลงอย่างสิ้นเชิง โอ้แคล สิ่งที่เรากำลังแสดงให้เจ้าเห็นนั้นคือบรรดาประเทศที่ถูกหมายไว้เพื่อความพินาศ และประเทศของเจ้า อเมริกาก็อยู่ในหมู่พวกเขาด้วย โลกใบนี้จะไม่หลงเหลือความเป็นเดิมอีกต่อไป เมื่อซาตานได้รับเสรีภาพ ที่จะกระทำตามใจของมัน จะไม่มีสิ่งใดหลงเหลือเหมือนเดิม จะมีเพียงซากที่ไหม้เกรียมและความโกลาหลหลายอย่างสิ้นเชิง พระเยซู ข้าแต่พระองค์ รู้สึกเจ็บปวดอย่างรุนแรงในใจ ถึงกระนั้นเจ้าก็ยังต้องรวบรวมกำลังใจขึ้นมาในขณะที่ยังมีเวลาเหลืออยู่นิดหน่อย และจงทำให้เสร็จสิ้นตามสิ่งที่เราได้มอบหมายให้เจ้าแคล จงทำมันให้เสร็จ เจ้าปล่อยให้สิ่งรบกวนเข้ามามีอำนาจเหนือเจ้า ตอนนี้เราขอให้เจ้าอย่าปล่อยให้สิ่งใดมารบกวนเจ้าอีก จงตั้งใจและลงมือทำเถิด ที่รักของเรา เรื่องนี้สำคัญกับเรามากจริงๆณขณะนั้นเมื่อพระองค์ตรัสเช่นนั้นข้าพระองค์ก็อ่อนแรงเหลือเกิน ข้าพระองค์ร้องไห้จนหมดแรง มันว่างเปล่า และอ่อนแอที่สุดเท่าที่จะเป็นได้ และข้าพระองค์ก็พูดว่าพระเยซูเจ้าโปรดประทานกำลัง และความชัดเจนแก่ข้าพระองค์เถิด หลังจากข้าพระองค์ทูลขอเช่นนั้น หัวใจที่อ่อนล้าและเจ็บปวดของข้าพระองค์ก็เริ่มเต้นอีกครั้ง ด้วยพละกำลังใหม่การเจิมได้ไหลมา ข้าพระองค์รู้สึกได้เลยว่า พระองค์จะทรงช่วยข้าพระองค์ โอ้เรานักบุญของพระเจ้า จงอธิษฐานขอพระเมตตา จงถวายการอดอาหาร จงแสวงหาพระเจ้าอย่างสุดจิตสุดใจ จงแสวงหาพระองค์ด้วยเรี่ยวแรงทั้งหมดที่ท่านมีอย่าจดจ่ออยู่กับปัญหาของตนเองในตอนนี้ เพราะมันเทียบไม่ได้เลยกับสิ่งที่กำลังจะมาถึง พวกเราเคยชินกับความปลอดภัยและความสะดวกสบายในประเทศของเรา แต่โลกทั้งใบกำลังจะเข้าสู่โหมดความโกลาหล ไม่มีเวลาเหลือสำหรับความคิดเห็นแก่ตัวอีกแล้ว จงหนุนเสริมพระเจ้าโดยคำอธิษฐานของท่านและจงมุ่งใจไปที่ผู้คนที่พระองค์กำลังจะต้องสูญเสียไปตลอดกาล โปรดเถิดจงทำสิ่งนี้ เพราะนี่คือจุดที่พระทัยของพระองค์เจ็บปวดที่สุด จงเลิกใส่ใจกับปัญหาของตนเองเถิด หากท่านจำเป็นต้องใคร่ครวญบางสิ่ง จงนึกถึงผู้ที่ใช้ชีวิตอยู่ในความทุกข์และยังไม่เคยพบหรือไม่เคยตอบรับพระเยซูเลย จงนึกภาพว่าพวกเขากำลังวางแผนชีวิตในอนาคต หรือกำลังคาดหวังสิ่งดีๆว่าจะเกิดขึ้น แต่ขณะเดียวกัน ขุมนรกก็ได้อ้าปากต้อนรับพวกเขาอย่างกว้างขวาง เบื้องหลังพวกเขามีปีศาจถือสามง่ามยืนอยู่ กำลังผลักดันพวกเขาลงไปในหุบเหว จงจินตนาการว่าบุคคลที่เพิ่งตกลงไปในขุมนรกนั้นคือบุตรชายหรือบุตรสาวของท่านเอง และท่านจะไม่มีวันได้พบพวกเขาอีกเลย ท่านเห็นหรือไม่ว่าสิ่งนี้สำคัญเพียงใด จงอธิษฐานและถวายการอดอาหารเพื่อให้พวกเขาได้รับความรอด แม้แต่ในนาทีสุดท้าย และหากท่านมีเรื่องที่ยังต้องจัดการอยู่ จงเข้าใกล้พระเจ้าและคาดหวังว่าพระองค์จะทรงลงมือกระทำ จงทบทวนคำสอนของเราเกี่ยวกับการรับฟังพระสุรเสียงของพระเจ้า และจงลงมือทำ ท่านเติบโตแล้วตอนนี้ท่านกับพระวิญญาณบริสุทธิ์สามารถทำงานร่วมกันได้ พระองค์อยู่ใกล้กับท่าน แค่รอให้ท่านหันมาสนใจอย่างเต็มที่ และจงเข้าใจว่าเวลาที่เหลือนั้นน้อยมากแล้ว จงยึดมั่นไว้ทุกสิ่งกำลังเข้าสู่จุดจบ และกำลังถูกรวบรวมปิดฉากลง จงวางใจในพระเจ้าด้วยสุดหัวใจ และอย่าอิงอยู่กับความเข้าใจของตนเองเลย